Nothing I can say. Hey.
รักนะ รักนะพี่อ้วน
ลุงรักนะ
รักนะคิดถึงนะ รักนะ Love you
รักอ้ายหลายอีหลี
รักจังหูนี่หลักนั่นเนียนเลย
เขายิ้มกัน สุขภาพแข็งแรงและดีอ่ะ ขอให้มีซิกแพคค่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
นอนเยอะๆนะคะ
รักษาสุขภาพด้วยนะ
รักนะลุงผลิต
I love ผลิต
รักอ้วนนะ
สงกรานต์ก็รัก
อย่ากินเยอะนะอ้วน
อ้วนทำไมเธอจะไม่
รักหนูพี่อ้วนนะ รักคนอ้วน
อ้วนยังไงก็รัก รักทะเล
Love you
ยัก
งอกันงอกัน
เงาะเงาะกัน รักอ้วนนะ
Success นะคะ
อยากแบกเจ้าของรีสอร์ทแล้ว
ยิ้มกว้าง
ให้นะ
รักนะ
รักพี่เบครักพี่เป๊ก I love you
Happy birthday.
Happy birthday.
จะรักเธอ